ปทุมธานี ผู้ใหญ่คุ้ม ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ แห่ขบวนกองยาว ขอบคุณพี่น้องประชาชนหมู่ที่สามตำบลกระแชง ชาวบ้านให้การต้อนรับเพียบ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชัยยันฝอยฝน หรือผู้ใหญ่คุ้ม ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่หมู่ที่สามตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นำคณะทีมงานขอบคุณพี่น้องประชาชนหมู่สามตำบลกระแชง ที่มอบคะแนนเสียงให้ในการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านมา จนได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลกระแชง มีการจัดขบวนแห่กองยาวขอบคุณพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังมีประชาชนร่วมขบวนแห่กันอย่างคึกคัก ด้านนายชัยยันฝอยฝน ผู้ใหญ่คุ้ม ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่หมู่ที่สามกล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้เป็นวันดีจึงได้นำคณะทีมงานของผู้ใหญ่บ้านมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ กระผมจนเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม และวันนี้จึงได้จัดขบวนแห่กองยาวเพื่อเพิ่มสีสันอีกด้วย เริ่มเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น.มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าหมู่บ้านกฤษณาสองเพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นเริ่มขบวนแห่กองยาวเข้าหมู่บ้านกฤษณาสอง มาตามถนนเมนของหมู่บ้านจนถึงหลังหมู่บ้านแวะไหว้สักการะ จากนั้นได้แห่ตามถนนเมนเข้าซอยสิบสองสักการะศาลปู่ตายาย เสร็จแล้ว ขบวนแห่กองยาวเข้ามาที่ซอยสิบเอ็ดในหมู่บ้านกฤษณาสองซึ่งเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ระหว่างแห่ขอบคุณชาวบ้านให้ความสนใจโบกทักทาย ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แบบเป็นกันเอง ตลอดเส้นทางทั้งสองฝั่ง สุดท้ายนี้กระผมนายชัยยันฝอยฝน ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่หมู่ที่สามตำบลกระแชง ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นชุมชนหมู่บ้านกฤษณาสอง ชุมชนเบญจพร ชุมชนวัดบางนาและชุมชนวัดชัยสิทธิ์ที่มอบคะแนนให้กระผมจนได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลกระแชง กระผมขอสัญญาว่าจะพัฒนาหมู่ที่สามตำบลกระแชงของเรา ให้มีความเจริญพร้อมจะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความสุขตลอดไป
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับวันนี้อ่าผู้ใหญ่นำทีมงานมาทำอะไรครับวันนี้ครับผม
ก็สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้าน หมู่สามนะครับชัยยันฝอยฝนนะครับ
ครับ
ก็โดยนำชาวบ้านมาร่วมกล่าวขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนกฤษณาสองครับ
ครับผมอ่าวันนี้อ่ากิจกรรมช่วงช่วงเช้านี่จะจะเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ช่วงเช้าก็จะมีการลำ แก้บนโดย ภายในชุมชนที่เขาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ อืม
ที่ ได้ได้บนไว้สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชนของเรานะครับ
ครับผม อ๋อครับ
ช่วงเช้านะครับ
อืมครับผม วันนี้มีอ่าทีมงานประกอบใครด้วยครับที่มาร่วมอ่างานวันนี้อะครับ ผมมีทีมงานจากไหนครับผม
ครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือท่านสสสุรพงษ์อึ้งอมพรวิไลนะครับ
ครับ
ตำแหน่งท่านปัจจุบันก็คือที่ปรึกษา รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมครับ
ครับผม อืมครับผมอ่าจากเสร็จจากงานอ่ารำแก้บนอ่าด้านหน้าหมู่บ้านแล้ว ต่อไปก็จะเข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหมครับผม
ครับโดยโดยขึ้นรถ
อ๋อ ครับ
กล่าวขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกระแชงหมู่หมู่ที่สามทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อครับผมก็จะคือจะเข้าไปในหมู่บ้านขอบคุณทุก
ทุกส่วน
ทุกเส้นทาง
ทุกเส้นทางของหมู่สามครับ
อ๋อที่ที่ได้มอบคะแนนมาให้เรานะฮะ
ครับ
โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้อ่าในกรณีที่เรารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้ว พร้อมไหมครับที่จะพัฒนากระแชงของเราครับผม
ครับตอนนี้ก็พร้อมมากเลยครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์
ครับ
ที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีที่อยู่ รับใช้พ่อแม่พี่น้องในนามองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงของเรานะครับ
ครับ
ก็จะทำเต็มความสามารถ เท่าที่ผมมีอยู่ครับ
อืมโอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนใหม่นะครับ ที่จะมาพัฒนากระแชงนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
คะแนนเสียงที่มอบให้กับผู้ใหญ่คุ้ม ครับมีคุณค่าครับ ครับเราต้องพัฒนาต่อเนื่องที่สัญญาไว้นะครับไฟสว่างทางสะดวกครับเสียงตามสาย กิจกรรมวันเด็กนะครับเราทำแน่นอนต่อเนื่องนะครับ
โอ้ยกองยาวก็ไม่มาตรงนี้เนาะ วางกันไป
หนึ่งสองสามคนรักหมู่สาม
สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว รายงานจากปทุมธานี